สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มากินตำหมากหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ปิ้งไก่ที่อ้นกินมื้อเว็นนี่แหละกับออโต้เนาะ มันยังๆ อยู่ ก็เลยตำหมากหุ่งมากินกับนำพี่น้อง มา หมากหุ่งก็เอามาแต่เฮือนป้ามอนพู้นแหละ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
มันยังฮ้องแงวๆ อยู่
แมว จะแมวมา
แมวจะมาที่
สงสัยจะสมาชิกใหม่แล้วเฮานี่
อยากสมาชิกเพิ่มพี่น้อง
บ่คักเลย นอกจากขึ้นอยู่
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
สงสัยแต่สมาชิกใหม่
แมวน้อยนะ
เอามาปล่อย
ปล่อยมันจะมีหนูเหรอ
ทางหนูเฮือนของมันมี สังเกตบ่
มีละเนาะ
บ่หลาย เฮือนบูดแล้วเสียโลด ไต่โลด คือเฮือนสวรรค์น่ะ ไต่โลดเด้ หนูอะ
คือกัน
บ่เห็น ข่อยสังเกตเบิ่ง ข่อยจอบเบิ่งแต่ละเทื่อ ถ้าหนูหลายมันเช็ดโลด แล่น จับล็อกแล้วพี่น้อง
เนี่ย ไป
แล่นกะโลเล ก็คืออย่างงู เมื่อกี้ก็เจ็บ จับตั่งพี่น้อง ล้มตั่ง ตั่งปีน เออ
เอามายังลูก มายัง
ยังไม่ยัง
มายัง น้ำบ่ลูก ยังหลายไหม น้ำบ่
เอาน้ำเลย จับล็อกไปเลย อ่ะ เด้ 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 โน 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 อย่าดื้อ อย่าดื้อ ดื้อแล้วเจ็บ
เออ นี่เขาให้เลยเอาน้ำมาส่งบ่ได้ บ่มีน้ำกิน
เขาก็เห็นอยู่ เอาปลาดำตอนอยู่สวน
ป้า อ้นคือนอนตะเบ็นแต่มอดไฟเลย
คือแบบมันจะมองไปทางหลัง เรือไฟวะ
ขาไฟเราลดลงอ่ะเลย จาก 600,000 ปลาย ຫຼຸດລົງມາ 500,000 ปลาย 500,000 ปลาย 400,000 ปลาย 300,000 ปลาย บัดนี้ 200,000 ปลายแล้ว บัดนี้เดือนหน้า ຫຼຸດລົງ ຫຼຸดລົງ.
นอนกันแล้ว หนาวแล้วเปิดพัดลมเอา
ບໍ່ເຮັດລູກ ບໍ່ເຮັດ.
ກິນໃຫ້ໄກ່
ບອນ
ກິນນະ.
ຕັບນີ້
ແຕ່ເຮົາມີຢູ່.
ຕັບ
ກິນແຕ່ຕັບ ບໍ່ຢາກ.
ໂຕບໍ່?
ບໍ່ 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 ນີ້ກະດູກຄາຄໍ.
ລູກບໍ່ເອົາ.
ເຮີ້ຍ.
ຂ້ອຍປີ້ງເອັນ ຂ້ອຍປີ້ງເອັນນະ ຂ້ອຍມາແຕ່ຜັກໝາກຫຸ່ງ ແຕ່ມັນໄປຈັບເອົາເອັນກິນຕອນໃດ
ຄາຄໍ
ເນາະ.
ຮະ?
ຄາຄໍເພິ່ນ
ເບິ່ງກະດູກ
ໜ້າເປັນແດງໝົດ ທັງອັນເບິ່ງທັງອັນນ້ອຍ ອ້ນຕະມອນລະ ແລ່ນມາຊ່ອຍ ຂ້ອຍຈົກຄໍເລີຍ.
ບໍ່ເຊັດລູກຕົວເອງ ມັນກໍມີແນວນະ.
ໄດ້ຈ້າ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ຄືວ່າແນມເບິ່ງວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນກິນຫັ້ນນະ ແຕ່ມັນໄປຈັບເອົາຕອນໃດ?
ຈັບຕອນຈະເຜີ ບໍ່ ເອີ ບໍ່ເດັດຂາດ. ເຫັນຢູ່ຄລິບ ສົ່ງໃຫ້ເບິ່ງ.
ຈັບມັນ
ກະດູກລູກ ພະຍາດກະດູກນີ້.
ຄັນມັນແຂງ ມັນອັນນັ້ນ ເອັນມັນອ່ອນບັດນີ້ ແຕ່ວ່າເວລາອັນແຂງລາວຫຍ້ຳລາວຄາຍໄດ໋ ລາວຮູ້ຈັກຄາຍຢູ່ ແຕ່ເອັນນີ້ມັນອ່ອນແລ້ວມັນກືນເລີຍບັດນີ້.
ມັນສ່ຽງດຶກຖິ້ມໂລດກ່ອນນະ ຢາກໄຫ້ກໍໄຫ້ ຢາກຮ້ອງກໍຮ້ອງ. ເຮີ້ຍ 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 ພໍແມ່.
ອັນໂຕແມ່ອັນຈີກເອົາຊີ້ນໃຫ້ນະ ຕອນນ້ອຍໆຫັ້ນບໍ່ເອົາ.
ມາໄປຢູ່ໃສເລີຍນາ ໂທເລັບ
ນ້ອຍມັນຫຼາຍ
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຢ້ານ.
ຄັນມັນກະດູກມັນຮູ້ຈັກ ເພິ່ນຍັງເວົ້າຢູ່. ໄປປ້ອນນະ ມັນຫຍ້ຳແຂງໆ ມັນຄາຍອອກໂລດ. ເອົາພີ່ມາ ຕຸກມາ ໂຕ
ຈົບເລີຍ ຄັບ ໄດ້ ອັນນີ້.
แนวใดความเสี่ยงนี่ดึกถิ่มโลด อยากไห้ก็ไห้พี่น้องเอ้ย บ่รู้ บ่แม่นหยังดอก เป็นหยังมาเฮานี่แหละ
งัดออก เอ็นติดคอเพิ่น ตกคอ แนมเบิ่งหน้าแดงแล้ว โอ้ มันคายคอ
ออกเฉยเลยเนาะ
กลืนลงท้อง
น้ำหอมมา เอาดูมา
เมื่อแม่ไปเอาน้ำมาให้เด้อ คายออกกระดูกว่า คายออกแล้ว แล้ว
เทม เทม เทม
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ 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 เอ๊ะ เออ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาพ่อแม่และเซฟตัวเอง ดึก แนวใดมันเสี่ยง คือพาอัดหลอกอารมณ์กัน
แล่นแล้วก็ก้ม แล่นแล้วก็เฮ็ดอันนี้แนวนี้ แล้วก็ทั้งแล่นแล้วก็ล้มพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอก เพิ่นถ่มเป็นก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันย่านมันพลาดมา มันไหลเข้าคอ หรือว่ามันแบบมันพลาดนะ
เอามาพี่ลูก มาพี่ ตู้
ได้เสี่ยงเลยจะถิ่มโลดของลูก
เออ มันประหัดมา เออ
ซื้อจานไปบ่เลย
แล้วก็หมอนเราซื้อมาจานเอง เอง
เอ็นไปเลย เอาไปเอ็น เอ็นตัวมันขาด
อ่ะ มันกลืนเนาะ มันกลืนลงท้อง
บ่ มันเก็บมาแต่ไสเลย
มันเอาในปิ้งหั้นแหละ ข่อยน่ะเอาออกมา ก็สิซีมเบิ่ง แล้วมันยังฮ้อนอยู่ แล้วข่อยละปะไว้ในกระโตก ข่อยละพักมาหู ข่อยละย่า ย่า ย่าอยู่ ปัดมือมันน่ะ แล้วมันแล่นไปบัดนี้ค่ะ แล่นไประยะก็พักมาหูเฉย
เนี่ยมันเอาตอนเผลอ เผลอเสี่ยงกินเองโลด โอ้โห คือเอ็น
สอนแมว
เต้นระแวงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลี้ยงลูกส่วนก็เฮ็ดแต่เวียก เอามาเขาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังหั้นนะ เห็นเนาะ คือประเทศอันนั้นก็มาเงาะคาในคอแล้วก็ดึงออกแล้วก็ลูกก็เสีย คือกลางคืนก็ย้านเป็นงูเป็นหยัง อากาศหนาวๆนี่
เห็นมาเขาโฆษณาเลย แบบนี้ยังติดคอแล้วก็เจ้าพกออกมา ข้อยซื้อมาไว้แล้วนะคะ
บ่ มันใหญ่อะ ตะกี้ยังย้านอยู่อันนี้
มันต้องสั่งซื้อ ตัวใดมัน ข้อยเห็นคนจีนน่ะ ตัวใดมัน เขาเฮ็ดแบบนั้นเลยนะ
ตัวใดมันเสี่ยงน่ะ กินเองหรือว่าถิ่มโลด ดึกถิ่มโลด มันหายกับยามัน เบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ย คือไผกัน อันหยัง เด็กน้อยเนาะ มักเอาส้อมไปแหย่ไผเนี่ย โอ้ มันนอนเฮาก็มีอันปลั๊กไฟพี่น้อง เต้ๆ เอาสกอตติดเลย เคียนเลย ย้าน แต่ถ้าเฮาก็มีเซฟตี้ มันลั่นก่อนพี่น้อง แต่ก็เฮาเซฟเนี่ย
จำในภาพสด
คือน้ำเฮือนเฮาก็สะออกมาเลย
เซฟตี้เตอร์
กินแหนงครับ เป็นหยังมาพี่น้อง
มาเร็วมา มาเร็ว ไปหน่อยเดียวบ่หลาย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า